สู้เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นุชด้วยนะคะ สวัสดีพี่บ่เงิดจักเม็ดนะคะ ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ สวัสดีจ้าแม่ดีใจหลายว่าแม่ดีใจยัง ดีใจเพิ่มมาหลายบ่ สวัสดีตอนแลงๆค่ะ สวัสดีคุณแม่บุญยังสอนใจนะคะ เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เอาค่อยบ่ ไว้มาทันด้วยมาสัสวัสดีจ้าน้องแพรวสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าลูกแพรคิดฮอดไลสิบเอ็ดบ่ได้พอซ้ำไม่เป็นไรนะคะแม่ เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้นะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีลูกแพรวสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สบายดีเจ้าสบายดีค่ะ ดีใจที่เห็นลูกนี่ละจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะแม่ จ้าลูกสาวคนสวย คิดฮอดอายเด้คิดฮอดคือกันค่ะ หน้าเป็นไรลูก <laughs> มาติดสติกเกอร์เลยนะแม่เบิ่งแหน่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ บางคนอั่นเอาไปหาอันฟิลเตอร์คือน้องแพรวกันบ่แม่นนะคะ อันนี้สติกเกอร์ล้วนๆนะคะเนี่ยอยู่หน้านี่ ทักคนสวย น่ารักขอบคุณค่ะ ติดยังเต็มหน้า <laughs> พี่นุช ค่ะแม่เกียรติสวัสดีค่ะ ตาฮักคักเอ็นดู <laughs> ส้มหมูกำลังเดินทางนะคะ แม่เกสร รอดูไลฟ์สิบเอ็ดเลยลูก อดดูไลฟ์สิบเอ็ด <laughs> สวัสดีค่ะลูกไผ่สวัสดีค่ะ แลนมาซีคุณลอยเลยยานว่าท่านว่าสัน ลูกสาวคือตะมุตะมิแท้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเพจกล่องใหม่ก่อน โอเค FC พี่แพรวสวัสดีน้องตั้งด้วยนะคะ สวัสดีจ้าต้าวหนวด สวัสดีทุกๆคน มาโพนี่ก็มี น่ารักไหมคะ โพนี่ วันนี้สวยมากลูกแพรวขอบคุณค่ะแม่ อย่าแต่งหญิงอีกเด้อขอร้องบ่คือแบบนี้น่ารักหลาย <laughs> คิดถึงลูกแบม หน้าคนยุค สองพันยี่สิบเอ็ด ขำๆดีลูก <laughs> สวัสดีน้องแพรวสวัสดีค่ะ เขาทิพย์ก็มาบ่แม่ <laughs> วันวันเดียวน่าจะถึงนะคะ เพราะว่าแม่อยู่แม่อยู่อุดร หลงรักหนักมาก มื้อนี้สิร้องเพลงอิหยังน้อ มีเวลาแล้ววันนี้ทำคลิปลง TikTok เด้อจ้า จ้าพี่นุช น่ารักขอบคุณค่ะ จ้าคิดฮอดเสมอ <laughs> สวัสดีลูกพ่อ เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ถ้าเห็นแบมแบมด้วยคงดีมาก สวัสดีค่ะ น้อง สวัสดีน้องแพรว สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแพรวคนตาฮัก สวัสดีทุกๆคนค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแพรวด้วยนะคะ สอนฟิลเตอร์ สาม ดี แม่แม่แม่บางคนบอกว่าลูกลูกแพรวใช้ฟิลเตอร์อะไร แม่หาไม่เจอเลยไม่ใช่นะแม่อันนี้เป็นสติกเกอร์ล้วนๆนะคะ น้องแพรวได้ร่วมไลฟ์สิบเอ็ดไหมไม่ได้ร่วมค่ะเพราะว่าแพรวไม่ได้อยู่ บ้านพักนะคะ ส้มหมูทอดอย่างแซ่บขอบคุณค่ะแม่เหมียวขอบคุณค่ะ สะออนสติกเกอร์ <laughs> ส้มหมูอร่อยมากแม่พิมพ์สั่งเพิ่มแล้วอ๋อขอบคุณนะคะแม่พิมพ์ คือเอาสติกเกอร์มาติดหน้าคือแท้ หลงรักคนขอบคุณค่ะ คิดฮอดน้องแพรวคิดฮอดคือกันค่ะ ที่อยู่ผิดเหรอคะเอาแค่เขียนผิดเหรอ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ลูกใหม่ติละนาคือลายอำไล <laughs> ดาวแพรวสวัสดีพี่ลูกแก้วค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ แพรวสวยพี่เมย์วะ พี่เมย์ว่าแพรวสวย ได้หยังกินแลงน้อ แม่แม่ได้อะไรกินแลง ดูแลเจ้าของเด้อน้องแพรวเช่นกันค่ะ อ๋อแม่แม่แม่นายนาแพรแพรส่งให้แล้วนะคะแม่ยังไม่ได้แจ้งเลขพัสดุนะคะแพรส่งวันนี้แหละค่ะแพรส่งแล้วนะคะแม่ถ้ากินได้เลยนะคะแพรวเทคักเอาผมหน้าตั้งจากวันนะลูกคิคิ <laughs> สิบ่แม่มันต้องมีที่เซ็ตผมนะคะแม่ร้องเพลงให้ฟังแหน่ <laughs> แม่ได้ออมเอียนป้าเป็นตาแซ่บแท้เอียนทางใดเนาะแม่แซ่บคือทางอันอุดรชัยวานบ่แม่ <laughs> เห็นรอยยิ้มเต้าแพรวแล้วมีกำลังใจทำงานขอบคุณนะคะอดดูไลฟ์สิบเอ็ดเลยลูก <laughs> เปลี่ยนคำอธิษฐานขอหมอลำหน่อยทางขอนแก่นละเนาะโอ้ยมีมีความหัวเราะได้นะตรงท้ายแบบทางขอนแก่นละเนาะ <laughs> ฮ่าฮ่าประมาณนี้นะแบบก็สิเขาเขาทางพระเอกเพิ่นเนาะแม่ <laughs> เยียนอุบลบ่น้อซั่นเยียนขอนแก่น <laughs> โอ้ยเนาะสวัสดีค่ะขอเป็น เอฟ ซี นะคะยินดีต้อนรับนะคะอันนี้ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะคะพี่ดาอันนี้ก็คือสติกเกอร์ล้วนๆค่ะเสียงเบามากลูกสาวเบาบ่แม่น้องเพร้องเพลงให้ฟังแหน่เยียนบ้านบ่ว่าซั่นสวัสดีจ้าพี่ว่าทางใดว่าซั่นพี่หนุ่ย <laughs> ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะผู้ใดว่าอั่นพี่บ้าอย่างนี้พี่หนุ่ยออกจะน่ารัก แทงเอียนทุกมื้อจนลืมบ้าน ฝนไม่ตกค่ะ วันนี้ฝนยังไม่ตกนะคะ แต่ว่าเหมือนจะตกนะแม่ ฮักน้องแพรวเด้อจ้า ฮักคือกันค่ะ FC น้องแพรวเสียงดีมาก ขอบคุณนะคะ สติกเกอร์เต็มแถว <laughs> คิดฮอดคือกันจ้า นึกว่าฟิลเตอร์ <laughs> โอ้ยอยากหัวแต่บัดนี้ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ เดี๋ยวมีร้องเพลงแน่นอนนะคะ แต่แต่แต่ไม่ใช่วันนี้นะคะ อาบน้ำให้ลูกอยู่ในห้องน้ำก็ถือโทรศัพท์มานำ <laughs> เอาวางไว้ดีๆเด้อคุณแม่เด้อ ตกน้ำเด้อ เห็นของแล้วหรือยังจ๊ะ อืม ยังไม่เห็นเลยค่ะ ยังไม่เห็นก็คือแพรยังไม่หา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปหานะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาเด้อ เดี๋ยวแพรทักบอกค่ะพี่บีมขอบคุณด้วยนะคะ หาทำไปทั่วเนาะว่าซั่นพี่นุชว่า เอาน่ารักจะตายพี่นุช เกือบแม่แล่นมาบ่ทันลูกแพรว <laughs> เห็นของหยังลูก แทงจนหลงบ้านติว่าซั่น แม่แมวบอกว่าน้องนุ้ยจะว่าน้องแพรวผีบ้าไม่ได้นะ <laughs> ทำเหมือนคนอื่นโลกไม่จบ <laughs> นี่แหละพี่น้อง ตัวตนแพรวธิดาจะเป็นจั่งซี้แหละนะคะ บ้าๆบ้องๆนะคะ โพนี่น่ารักจัง แต่แต่ที่น่ารักกว่าเพราะ เพราะนี่ก็คนนี่แหละ ไปลักเอาสติกเกอร์เด็กน้อยตั้งแต่ <laughs> ก็สติกเกอร์เขานี่แหละพี่หนุ่ย สติกเกอร์เขาเฮ็ดมาติดอัน เขาเฮ็ดมาติดอันมาลัยแหม <laughs> ฟิลเตอร์ทิพย์ บางคนจะบอกว่า เอ้ย น้องแพรวใช้ฟิลเตอร์อะไรน่ารักจัง ไปหาว่าสตี ไม่มีนะคะ แพรวบอกตรงนี้เลยว่ามีที่เดียวนะคะ <laughs> ฟิลเตอร์ใหม่บ่จ้าว่าซั่น ลูกแพรวมื้อนี้คือสวยขึ้นบ่จ้า อุ๊ย อย่าย่องแม่ แพรวคือเก่านั่นล่ะแม่ <laughs> เมื่อคืนมีคนเอฟเสื้อให้พี่แพรวเยอะเลย ขอบคุณด้วยนะคะ เสื้อเต็มตู้เลยนะคะแม่ ขอบคุณนะคะ เฮ็ดงานอยู่กับจอบเบิง แม่แมว แม่แมวช่วย ช่วย ช่วยลูกด้วย พี่หนุ่ยว่าลูก หาติ๊กเกอร์อีกด้วย <laughs> บาด ก็จั่งใดฮัก ฮัก ได้ฮักกันแล้ว <laughs> ยังติดหน้าเนาะน้องแพรวว่าซั้น <laughs> บ่อยากหัว <laughs> อยากหัวเด้อนี่ เสื้อชมพูหน้าตาเลยอองตอง หล้าใส่สีชมพูคือคักหวานไปหมด ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอดาวแหน่ เอาอันดาวดวงใด เอาดวงใดจ้ะ เอาอันสีเขียว อันนี้สี สีฟ้า อันนี้สี สีอะไรไม่รู้ สีส้ม สีฟ้าบ่ เอาซะนะ <laughs> โอ้ จะอิหยังเนาะ จะพาไปเล่นหยังเว้ย <laughs> เทรนใหม่เดี๋ยวพี่ทำบ้างนะน้องแพรวได้ค่ะ ฟิลเตอร์ทิปนะคะ ฟิลเตอร์แบบ เฮ็ดไปทั่วนะลูก <laughs> จะติดให้ลูก อันซ้อนนางเอกหน้าก็มีฮอดโพนี่ <laughs> น้องหนุ่ยเดี๋ยวแม่จะตีแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม ให้แมวช่วยด้วย บ่ว่าแต่แพรวอยากหัว แม่ ลูกแพรวแม่ก็นั่งหัวอยู่ผู้เดียว แม่เห็นลูกแพรวบ่ เห็นสติกเกอร์แพรวนั่นล่ะ คิดพ้อเสื้อ <laughs> สอนพอดีเพิ่น บ่แม่นปลาเด้อพี่หนุ่ย ไม่ใช่ป่านะคะพี่หนุ่ย ลูกสาวพี่ขอฟิลเตอร์น้องแพรว <laughs> ไปหาโหลดใส่ก็บ่มีนะคะ มีที่เดียวนะคะ ที่ที่ไลฟ์แพรวธิดา พี่มักสีฟ้ามาทัน ไลฟ์สิบเอ็ดไม่ได้ไปนะคะ เฮ็ดกะตาฮักเนาะเพิ่นว่าซั่น <laughs> เออเออ โพนี่ โพนั่น มาทัน มื้อหน้าโดเรมอนเด้อ <laughs> เจ็บบ่ <laughs> เจ็บมันดึงขนอยู่หน้าแม่แหม คิดโดน <laughs> ติดเป็นทั่วสิวขึ้นนะแม่ว่าซั่นโอ้แม่ก็ได้ <laughs> โอ้ยอยากหัว ติดที่เราเป็นตัว ใครจะ F ดาวได้นะคะ ใครจะ F โพนี่ได้นะ แพรคิดแพรไม่แพรไม่คิดค่าส่งนะคะแม่ ผู้ใดซี F ไปได้นะคะ ดวงละหนึ่งร้อยบาทนะคะแม่ <laughs> หน้าเลือดแท้ เพื่อนมาตีนมึงหนวดเราดึงนั้นว่าสันไม่ได้ <laughs> ซื้อแล้วสิหัวเราะ เอฟ แอล แม่ เอฟ แอล อ่ะแม่ ระวังเป็นสิว เฮ็ดหยังก็ตาฮักไปหมด อุ้ยขอบคุณนะคะ อุตส่าห์ชมแพรวจักแพรวเฮ็ดหยังบ้าๆบองๆก็มาชมแพรวเนาะแม่ๆก็ได้ โอ้ย เอฟคนไลค์แทนสติกเกอร์ได้บ่ ไม่ให้เขาห่วง เขาห่วงตัวเขา หัว สติกเกอร์นี่คือหาหม้องติดยากแท้บัดนี้ เศร้าคิดฮอดกันแล้วบ่ นางเอกเป็นคนตลกว่าซั่นพี่ลูกแก้ว